ความเห็นส่วนตัวของหมอก่อนเนาะหมอคิดว่าให้ไปทำเลสิกให้เรียบร้อยก่อน เนื่องจากประสบการณ์ของหมอได้หมอเป็นคนที่เคยโดนทำเลสิกมาแล้ว เวลาที่คุณหมอเขาใส่เครื่องขยายตาเนี่ยค่ะ มันจะมีผลกับแผลตรงชั้นตาที่เรากรีดไว้ หมอเลยแนะนำว่าให้ไปทำเลสิกให้เรียบร้อยก่อน ถ้ายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเนาะ เพื่อจะได้มีความกวนต่อแผลที่ผ่าตัดน้อยที่สุดอะค่ะ ถ้าสมมติว่ากรณีที่อยู่ดีๆแบบทำตาสองชั้นไปแล้ว เฮ้ยช่วงนี้แบบมีโปรโมชั่นเลสิกหรืออะไรเงี้ยหรืออยากทำพอดีอะไรประมาณเนี้ยก็ทำได้ แต่ต้องให้หมอที่ทำตาสองชั้นให้อะค่ะประเมินก่อน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการทำตาสองชั้นเนี่ยมันมีหลายแบบ บางทีเนี่ยอาจจะทำแค่กรีดสั้นเฉยๆ ซึ่งของพวกนี้แผลมันจะหายเร็วมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเยอะของการผ่าตัดเนี่ยจะต่างกันไป เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งมีการความลำดับในการผ่าตัดหรือความยากในการผ่าตัดมากขึ้นนะคะ การสมานแผลอาจจะช้าลง หมอแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอที่ทำผ่าตัดตาให้ก่อนว่าตอนนี้แผลมันแข็งแรงหรือยังหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ พร้อมที่จะทำเลสิกไหมของหมอค่ะทำตาสองชั้นแบบกรีดสั้น ไม่ได้ตัดตกแต่งหนังตาปกติหมอจะตัดไหมที่ 3 วันนะคะ ซึ่งประมาณ 7 วันเนี่ยค่ะแผลมันก็ค่อนข้างแข็งแรงระดับหนึ่งแล้วคือแหวกนี่แบบไม่หลุดอะไรแน่ๆ แต่ว่าความบวมหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะยังมีอยู่ ถ้าสมมุติจะให้ชัวร์ๆจริงๆเนี่ยหมอว่าประมาณเดือนหนึ่งอะเริ่มไปทำเลสิกได้ แล้วก็ส่วนเคสที่ทำกรีดยาวตัดตกแต่งหนังตาค่ะ ก็เดือนหนึ่งขึ้นไปเหมือนกัน ซึ่งแต่ละเคสเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนกันต้องถามหมอเป็นรายๆไป แต่หมอว่าประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ